The worst way. Uh -huh. Pop it like a go go. Uh -huh. Drop it like a low low. Uh -huh. What's that? It's the GoPro, so I can watch that back. HD slow mo. I don't care if it's the first date. I'll take you back to my. I ain't up, but she's sitting on my lap. Oh, All the way that you pop, girl, makes me go cry. Show me what you get. Still make it work oh. hey, Yo body lethal I might L.A. freak you Goddamn, that Booty fast Sitting high up on your back What the back do they feed you? Clap, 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 make it clap Lights on, lights off, make it clap Yeah, clap, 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 make it clap My name ain't Apple, but they call me the Mac Oh, Ooh, the way that you pop, girl Makes me go crazy. Show me what you got เช่นเคยทุกวันนะคะเช่นเคยทุกวันครับและวันนี้นะคะก็เป็นวันที่3ของการขึ้นค่ายนิติอาสา,าครั้งที่18แล้วนะคะ18แดล้วนะครับด้านหลังของเรานี่ยค้งก็เป็นชื่อโรงเรียนแม่วิสามคีสาขาคุณป่วยนะคะซึ่งเราเขียนเองเลยนะครับและก็มีเนนนะคะเนนนะคะอันนี้วาดกันเองเลยนะคะค่ะและวันนี้น,นะคะก็เป็นอีกวันสําคัญหน้าคือวันอะไรคะคุณต่อ ไม่รู้ครับไม่ได้เตรียมวันอะไรเหรอวันคริสต์มาสอีฟค่ะหรือว่าเป็นวันก่อนวันคริสต์มาสุ่้นี้นะคะวันขอบคุณพระเจ้าใช่ค่ะอาเมน <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าชาวค่ายเขาทำอะไรกันบ้างตอนนี้นะ,ะตามเลยค่ะ <laughs> และตอนนี้นะคะ <laughs> พวกเราก็อยู่กับใครคะ อันนี้เป็นแกงปีสของเราเองนะครับหรือว่เป็นฝ่ายก่อสร้างนั่นเองนะคะแล้วมากอนะไม่ชอบเลยแล้วก็ดีคอหนึ่งแร้แป๊บจะเหลือก้มือค่ะเดี๋ยวเรามาถามกันนะคะว่าขึ้นไข้มาสามวันแล้วเป็นไงบ้างคขอแมทออกได้ไหมคะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะชื่อตั้มครับ อยู่ปีอะไรคะปีสี่ครับผมมีแฟนหร<อ>ือยังคะยังครับเน่เยขยังไม่มีแฟนนะคะละขึ้นมาบนค่ายเป็นฝ่ายอลไรคะฝ่ายก่อสร้างครับละเหนื่อยไหมคะวันนี้นิดหน่อยครับผมอ๋อทำอะไรบ้างคะ <c oughs> ก็ <c oughs> ขนดินขนปูนโบกปูนนี่ครับทำคานครับผมอ๋อและขึ้นคานไหมคะบุหูเนอร์เออมีคำถามเพิ่มเติมนะครับเป็นขนามเพิ่มเติมว่ามึงขึ้นมาฝั่งนี้มึงขึ้นมาฝั่งนี้ เดี๋ยวนะคะขอถามอีนนี้นะคะอันนี้ใส่มาโชว์ใครเหรอคะใส่ผ้าไว้กลัวผีลอแกคลนควันอ่อนมีคำถามเพิ่มเติมนะครับมึงมึงมึงอยากสร้างประเด็นอไม่มีประเด็นอะไรเกิดขึ้นนะครับก็อยู่แบบปลอดภัยได้ไหมกูอยู่อีกหลายวันนะโอเคค่ะเดี๋ยวขอสามคำให้กับการค่ายให้กับค่ายนี้ค่ะฝุ่นโคตรเยอะ ฝุ่นโคตรเยอะนะคะเดี๋ยวเราไปดูฝ่ายต่อไปกันนะคะตามเลยค่ะนและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับสาวสวยงองค่ายนะคะโอ้ให้ผู้เถ้ามองค่ากูไปทำไมอ่ะเดี๋ยวเรามาถางกันนะคะว่าชื่อเรกันบ้านนะคะมีขนมด้วยนะคะเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปแอบกินนะคะออกไปค่ะออกไปค่ะออกไปเอาไปค่ะออกไป สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะชมพู่นะคะถามสกัดวันนี้นะครับมีเกมค่ะมีแฟนแล้วหรือยังครับแขกเพื่อนค่อยเจ้าช่วยพีชเจรนาวันนี้นะครับว่าคนต่อไปเลยครับชื่ออะไรคะคนต่อไปทอยค่ะเอาไม่เลยค่ะทอยค่ะมีแฟนหรือยังคะไม่มีไม่มีนะคะต่อไปเลยค่ะเอาว่าไงตันยงชื่อหญิงค่ะมีปีละคะปีหนึ่งค่ะ ทีหนึ่งนะคะขอไหมค่ะเป็นไงบ้างคะซึ่งใช้มาสาวันแล้วสนุกไหมคะเหนื่อยไหมคะมากเลยนะคะและขอสามคำสำหรับค่ายนี้ครับข้อ้ครติดตอติดต่อด่อกิดตนอต่อติดบ่อบิดต่อติดตคอติรต่อะไรต่อรับต่อติดต่ออติดต่อติดต่อตัดต่อติ่อตคดับอติดต่อติดอเดี๋ยวเดา่อติดต่อต่อตต่อติดต่อต่อคค่ะตตอติดตต่อต่อติาต่อติดตง่ จะไม่ฟิวจนเกลื่อนจนนุนสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะอัมค่ะอัมอะไรกับอึ้งชื่อเกมค่ะยังไม่มีแฟนค่ะโสดแต้บ๋าซิงนะครับผู้พีคครับผู้พีคหยู่ปีอะไรคะปีสี่แล้วค่ะอ๋อปีสี่แล้วแล้วอ๋อคือมาเป็นฝ่ายแม่ครัวใช่ไหมคะค่ะเอ่อแล้วไม่ทราบว่ามาบึงค่ายนี้สนใจใครเป็นพิเศษไหมคะ เอออะอย่างเงีสนใจไม่บอกดีกว่าค่ะเอ่อคือวิดมอันนี้ออกสื่อด้วยนะคะสรุปเหงาหรือเงี้ยนครับจะบอกว่าเหงาก็ไม่เนียงเนียนจะบอกว่าเงียนก็ตรงไปอันนี้อันนี้ได้เตรียมมา เตรียมค่ะเมื่อกี้สีแยมพูดค่ะ <c oughs> ยืมสีแยมมาพูดที่จริงไม่ใช่คนแบบนี้ค่ะเรียบร้อยอ๋อคนต่อไปครับทำไมวันนี้แหม่มสุริพามาคนเดียวครับ <c oughs> ไม่ทราบว่าพี่บ๊อบบี้หายไปไหนครับ <c oughs> ตโลกละระวังมีดนะคะคุณต่อค่ะคุณเลิฟตลอดทัวร์นะครับชื่ออะไรคะชื่อเมียวค่ะอยู่ฝ่ายไมงต้องไหนคะมองต้องไหนอยู่ฝ่ายอะไรครับตอนนี้วิชาการตอนนี้มาช่วยแม่ครัวโอ้แเป็นคนที่ดีมากเลยค่ะดูจากหุ่นนะคะไม่ใช่ฝ่ายอาหารนะครับฝ่ายบริโภคอาหารนะครับถ้าต่อไปเลยค่ะโอเคครับคนต่อไปหลังมือสิคะไหนวะลืมกูไม่ลืมครับไม่ลืมครับอ่า เราก็รู้จักกันดีนะครับไม่ถามชื่อแล้วนะครับเราถามนามสกุลได้ไหมครับว่าจะใช้ของเราหรือจะใช้ของเดิมครับใช่ของใช้ของเดิมค่ะธนาสารใช่ไหมครับสีคะสีอยู่ฝ่ายไหนคะทุกฝ่ายค่ะสีอยู่ให้ถูกฝ่ายนะคะเรียกหาตัวย่าหัดเกินนะคะสีอยู่ทุกฝ่ายแต่อยากอยากรู้ครับอยู่ฝ่ายหัวใจด้านซ้ายใดป้าอ๋อฝ่ายหัวใจด้านซ้ายมีเจ้าของแล้วค่ะ หมดสิทธิ์นะคะคทุกคนหมดสิทธนะคะอเอขอสามคำแม่กับพายนี่นะค่ะปากบดีปากบดีนะคะขอสามคำค่ะเกมสวยจังผ่านค่ะสนุกจังสนุกสนุกจังสนุกจังโอเคครบนะคะเอ,อขอเชิญชวนนิดนึงนะคะพรุ่งนี้เป็นวันอะไรคะคุณจิวเจอร์ We wish you a Merry Christmas. We wish, Christmas. we wish you a Merry Christmas. Uh, we wish you a Merry Christmas and a Happy New y e r คือวันคริสต์มาสเดย์นั่นเองนะคะก็เอ่อขอเชิญชวนชาวบ้านทุกคนนะคะให้เอาของขวัญนะคะมาลงทะเบียนที่เต็นท์อำนวยการเวลาเท่าไหร่คะไม่รู้เหมือนกันเอ่อได้ตั้งแต่เวลา10นาฬิกานะคะจนถึงเย็นๆเลยนะคะ จะมีฝ่ายรับลงทะเบ,บียนอยู่นะคะเอาว่าออกเต็นท์มาเอาของมาด้วยตอนประชุมตอนเช้าจะดีมากโอเคตอนนั้นก็ได้นะคะแล้วก็ออขอเชิญชวนทุกคนนะคะใส่เสื้อสีแดงสีเขียวสีอะไรกันสีเย็เม,มีสองสีครับสีแดงสีเขียวก็ได้คะ่ะเพื่อแต่งตัวให้กลมกลืนกับวันคริสต์มาสนะคะโอเคนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้ในะวนันคริสต์มาสครับ เดี๋ยวพี่ให้อ่ะไปมึงนอนเดี๋ยวพี่โหมให้คืนนี้คือนอนน้ต้แม่เอะโดนหรอโดนเลยมึงไม่นอนเกงเหรอตื่นแด้หน่อยนอนเกงก่อนพี่โอ้พี่คนแข็นเนอะเย็นนะโอเคไปแจาคพ่อโชว์ไหมอันนี้อันนี้กับเล็กไงพี่เนี่ยมึงโหดเหมือนรุ่นน้องพี่คนหนึ่งว่ะแล้วมือพื้นที่ไรเดี๋ยวพี่ถอดเตียวก่นโอเกงไป เอาดีๆเอาดีๆเอาดีไอเด็กเออมันหายไปหมดไอ้ที่มึงเซ็ตไว้อะที่นอนมึงอ่ะขาเตียวพี่ดีจ้ะห่มผ้าขึ้นเนาะพี่แพ้ห่มพอคอแล้วอย่างลังเบียงเยอะพี่เทพจันทีแม่มึงไะสัตว์เฮ้ยโห พี่ชอบตูมมอหมวกหรพี่ชอบพี่ชอบตัวมึงโมวก้าหกแบบพี่บินไม่ถกเลยเน่เี่เมน้เอโอเคกันพี่น้องอีนิึงอ๋อเออเนื้อเดียวเดียวพี่ไปแล้วนะพี่ดูแลเงีนี่แขนไหนกันแขน อ่านเล่าอย่างนี้ยังมีเล่าด้วยเหรอกูไม่มีอะไรเกี่ยวกับจะมุดนี่แค่กูไม่ไหวแล้วไปไปไปไอ้ดิ็มากูจะล็อกกุญแจห้องล็อกกูแล้วจะล็อกทำเงี้ยอะไรจะปี้นเพื่ออะไรก่ใครรับผิดชอบดมันมันมีหน้าต่างเปิดงหรอ พี่เราพี่เดฟลองเพลงลองเพลงกล่อมหน่อยรู้กูอยู่เมื่อกี้กูรู้ใช่ปะกูล็อกอินล็อกอินล็อกอินแล้วอยู่แล้วพี่ฟันดีครับครับผมฟันดี้ฟันดี้ผมล็อกอินนะฮะเขาเกิบเกิบเกิบกิบวเขาสี่เขาสี่ทีแล้วเกิหายเกิหายเดี๋ยวล็อกข้างในพี่เดฟไม่บอกฟันดีพี่หนุ่มเลยพี่พี่ลุงฟันดีครับครับผมผมเนาะผมเนา่ครับโปยตุ๊กไอ้สัตว์ไปเนอะไปนะ บกนว้าไปแต่ย็นดูไม่เชี่ยวเหมนเดิเลย้มันตีลับากูตลอดพี่ผมเมื่อคืนนี้ผมไม่ไหวว่ะพี่เด็กกินอะไรม่อัครับของแนวะไอ้ว้าตรงตรงตรงเฮ้ยฟกขึ้นได้อยู่นสองนอนหนึ่งสองนอนพี่องสเออโอเคบายบายเข้ามาครับ นเด็กไปไหมเด็กไปไหมเด็กด๊อกครับกินน้ำเปล่าหน่อยไหมระเล่าไว้ดีครับ หนาวไหมเอาอะไรเพิ่มไหมครับต้อง่มไหมครับไม่เอาเอาผมเนาะเอไปติดเต็นทให้พี่เดฟด้วยนะครับพี่เดฟระวังหนาวนะครับโอเคปะเดฟ